10 โลได้นะครับ
ก็สุดๆครับดูครับดูคันเบ็ดก่อนครับโอ้โห
ไม่เป็นไร
สุดๆครับโอ้โห
โดน
นี่ครับมาทั้งวันปลาตัวแรกนะครับ <laughs>
อินแห้งมากเลยครับ
เอาคุณอาร์ตจะทำอะไรครับคุณอาร์ต
อ้อมเบ็ดครับเพราะเบ็ดมันข้ามไปคล่อมคันอื่นครับ
อ๋อเบ็ดใช่ไหม
เอาหัวเข้านะ
จุ่มลงไปเนาะ
จุ่มลงไปเอาหัวเข้า
ที่ลากเข้ามาอย่าไล่นะ ใหญ่
โอ้โหยัง
ใหญ่พี่หูเป็นเขา
เลย
ชิบหาย
โอ้ปลากาย
โอ้พี่ อย่าหลุดนะพี่
ไปกัน
ไกลๆไม้นี่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นมันเหนื่อย
เอาสวิงใหญ่ดิ ไม่ได้มา
นั่นจะไกลไม้มาเดี๋ยวพี่ช้อนให้ไหม
มุด
ไม่จะไล่ไม่แช่ไว้เฉย
ไม่
จุ่มไปเลยมิดๆนะ
พี่ถือให้
โดนไม้เฮ้ย โอ้ คอมไอ้ไม้ไอ้นี่มัน
เล่นนานไม่ได้มันหลุด
นี่ครับปลาตัวแรกครับ
พี่
อย่าเพิ่งปล่อย
มันไม่
เราต้องดูตัวเราดูปาก
เข้าเลยอัดเข้าเลย
ปึ๊บ
เอาเลย อย่าไล่อย่าไล่อย่าไล่
โอ้
ไม่ไรไม่ไร
อย่าไล่ดิ
สวม
โห เข้ามาทางนี้
เลือดเลย มินเลย
สวิงไม่ดีเลยอะมันงอ
สิ่งมันนี่พี่
โอ้พี่เข้าป่าแล้ว
เหนื่อยแล้ว
ไป
งามโอ้พี่คุ้มค่าคันแล้ว
ครับ โอเคครับ
เยี่ยมครับ
ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปนะครับ
โลครับ
ครับถ่ายแล้วครับนี่ก็เป็นวิดีโอนะครับนี่คือปลาแรกครับโอเคครับ
นี่นะครับ
บาทแรก
โอเคครับ
ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ราวๆ56 กิโลนะครับ
โอเคครับนี่คือคุณลันนะครับ
ครับ
น้ำผึ้งนมสด
บอกแล้วครับว่า
น้ำผึ้งนมสดนะครับ
ครับของเขาดีอย่างนี้จริงๆบอกแล้วนะ
โอเคครับ โอเคครับ
นั่นเลยนะครับ
นี่อาจต่อนะเนี่ย
เดี๋ยวขอ วางก่อนนะครับ โอ้โหไอ้นั้นก็ไม่ได้เอามา
ที่
โอ้
ชิบหายแล้ว
นี่คือปลาแรก
มีแปรงสีฟันมาไหม จะกินมิ่นเนาะ
มิน ฮะ
ถ่ายให้หน่อย
ถือไป
เดี๋ยว
อะไร
ตกน้ำ
ใครตกน้ำ อะไรวะนะ
อะไรอ้วน
ปลาแดกกบ
ได้ตัวเปล่า
เอาสวิงไปไหม หนูเอาสวิง
พี่ติดสวิง
อ่ะหนูถือแป๊บ
เบ็ดติดสวิง
เดี๋ยวพี่ให้ไม้วิ่งไปแป๊บนึง ลองดิ้นนะดิ้นเข้าดู
ปลาแดกเหรอ ฮะ
อ๋อก็ว่าเขาเรียกเว้ยเว้ยอยู่เมื่อกี้
มันขาดหรือไง
ก็ลงเอาดิครับโอ้ย
โอ้โหเฮ้ย
พี่ปล่อยพี่
เข้าเลย
เอาพี่ โอ้โหพี่
เหยียบตัวปลาไว้เหยียบปลาไว้
อย่าเพิ่ง มีครีมไหม
คิม คิมคิมคิม
แป๊บนึงแป๊บนึง
เป็นสุภาพไม่มี
ไม่ได้เอามาพี่เอาล้างน้ำสะอาด ชูดูนี่มาตรงนี้ นี่ก็คือคุณอาร์ตนะครับ แห่ง
เอาใส่นั่นน่ะเนาะ เออ
โอ้โห สุดยอดเลย
กล้องผมไปไหน
อยู่ในกระเป๋า
เป็นสุภาพก็ไม่มี
ใส่ช้างไหนพี่ ขวด